ถังครับร้อยไร่ร้อยบาทประกาศอนุโมทนาของใครครับอันนี้
วันนี้ได้มาทำบุญฝังลูกนิมิตที่วัดป่าโคกแก้ว ตำบลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์
อันนี้ก็ให้ปัจจัยใส่แล้วอันของคุณแม่ คุณแม่จ๋าเอาปัจจัยใส่ตู้
นะคะ อันนี้เป็นงานฝังลูกนิมิต นี่เราก็กำลังเดินไปเพื่อที่จะไปทำบุญนะคะ
นะ คุณแม่น้อยนะครับประเสริฐศรีนะครับและนางฉลองประเสริฐศรีร้อยไร่ร้อยบาทประกาศอนุโมทนาสาธุ
นี่เราจะ
ใบโพเงินใบโพทองโพจำลองโพพ่อโพแม่นะครับสวัสดีครับทำบุญให้พ่อให้แม่ปัจจัยกันลงไป นะทำบุญให้พ่อให้แม่เราสวัสดีปีใหม่นะครับทุกๆคน นะประกาย นะครับนะบูชากันตามกำลังศรัทธา
อันนี้ก็เป็นจุด ที่ทำบุญนะคะ เรามาทำบุญกันนะคะ
ห่อ ชบ ห่อพังลุงบอก
อานุช
นะครับแล้วแต่ศรัทธานะครับดอกไม้ธูปเทียนทองเนี่ย
นี่นะคะ อันนี้เราก็ปิดทองลูกนิมิตนะคะ
นะได้ดอกไม้ธูปเทียนทองไว้ที่ใบโพเงินใบโพทอง
ค่ะ อันนี้ก็เป็น
นะและนำไป
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหลุมนิมิตนะคะ
นะครับตอนนี้ก็
หลุมนิมิตอยู่ด้านนอกนะคะ เนี่ยค่ะ คือสวยงามมากเลยนะคะรอบพระอุโบสถนะคะ
ทาง ที่กองอำนวยการใหญ่ นะโดมใหญ่แล้วก็กำลังเปลี่ยน สถานที่นะครับเพื่อที่จะ